สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปพลิเคชัน cortis เป็นแอปพลิเคชันขายแว่น สาเหตุที่เลือกทำแอปนี้ครับ เพราะว่านักศึกษาส่วนใหญ่ใส่แว่น และคนในกลุ่มของเพื่อนผมก็ใส่แว่นครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ มีให้ล็อกอิน Gmail Google Facebook และ Apple ไอ ดี นะครับ เรากดล็อกอินเข้าไปเลยครับ เมื่อกดล็อกอินเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าหลักของแอป ด้านบนจะมีแบนเนอร์โฆษณา ข้างล่างจะเป็น View All ครับ เป็นรายการแว่นทั้งหมดของทางร้านครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ ต่อมาครับ ด้านล่างจะเป็นสินค้าตัวใหม่ของทางร้าน เราสามารถกดเข้าไปเลือกดูได้เลยครับ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็น Product ครับ เป็นรายการแว่นทั้งหมดของร้าน เราสามารถกดบันทึกเป็นรายการโปรดได้ครับ ต่อมาเป็นหน้ารายการโปรดครับ สามารถเลือกแว่นที่ถูกใจ และตรงสไตล์ที่เราชอบมาไว้ในรายการโปรดได้ครับ ต่อมาเป็นหน้ากระเป๋าสินค้าที่เราเลือกไว้ครับ พร้อมที่จะชำระเงินให้กดเช็คเอาท์ครับ กดเช็คเอาท์เสร็จจะมีให้เลือกประเภทการรับของครับ ว่าจะรับแบบ Delivery หรือว่ารับที่หน้าร้านครับ ต่อมาด้านล่างจะมีให้ใส่ที่อยู่ครับ จะมีระยะเวลาบอกในการจัดส่งครับ ด้านล่างก็จะเป็นการเลือกวิธีการชำระเงินครับ เมื่อเลือกเสร็จให้กด Submit ครับ เพื่อที่จะชำระเงินสำเร็จครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์นะครับ ในหน้าโปรไฟล์เราสามารถแก้ไขชื่อและรูปภาพได้ครับ ด้านล่างก็จะมีบอกประวัติการสั่งซื้อครับ และยังมี Membership และประกาศอีเวนต์ต่างๆครับ ในส่วนของ Setting นะครับ เราสามารถแก้ไขอีเมล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็วันเดือนปีเกิดได้ครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการแก้ไขที่อยู่การจัดส่ง แล้วก็แก้ไขวิธีการชำระเงินครับ และสามารถเปลี่ยนภาษาได้ครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นการล็อกเอาท์ออกจากบัญชีครับ และนี่คือแบบจำลองตัวอย่างคร่าวๆของแอปพลิเคชัน cortis บน Figma นะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนออาจารย์ M.WiTTAYA มนตรี ในรายวิชาการออกแบบส่วนปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้ คณะผู้จัดทำมีผม นายศิวกร เยื่องกระโทก นางสาวณัฐยา สัญจปก นางสาววิมลลักษณ์ ภักภูเสม นางสาวจินตภา สละสงคราม นายกิติศักดิ์ จงเกรียงกลางครับ